สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ AR Sport นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของฟุบุกินั่นเองครับกับพลังของเธอที่มันมีมากขึ้นกว่าเดิมมีมากและใหญ่อลังการนั่นเองครับในช่วงหลังนั้นผมอ่านทีไรผมต้องเมื่อยทุกทีเลยครับเมื่อย ผมเมื่อยที่จะอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่านั่นเองครับผมพลังที่ยิ่งใหญ่ของเธอนั้นมันมีมากขนาดไหนแล้ววันนี้เราไปดูกันครับ ฟุบุกินั้นเป็นตัวละครที่หลายๆคนหรือแฟนคลับหลายๆคนนั้นให้ความชื่นชอบเป็นอันมากเลยทีเดียวเพราะว่าความใหญ่ของเธอครับผมพูดและเข้าใจตรงกันนั่นเองเนาะเพราะเราไม่ต้องพูดและอธิบายนอกเหนือไปจากนี้คลิปนี้ก็ขอเป็นหนึ่งคลิปที่คนคิดต่างไปทางอื่นคิดหื่นมาทางนี้และเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับว่าชอบตัวละครตัวนี้เพราะอะไรบ้างเพราะอะไรครับผมและในฉบับของอาจารย์มูราตะนั้นก็สรรสร้างและวาดออกมาได้อย่างสวยงามมากๆเลยทำให้หนุ่มๆหลายคนนั้นติดใจเธอครับรวมถึงผมด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้เลยว่าฟุบุกินั้นเป็นที่รักของผมนั่นเองแต่นอกเหนือจากความเซ็กซี่นั้นเธอยังมีความสามารถในด้านพลังจิตที่โคตรจะมหาศาลเช่นเดียวกันอลังการและยิ่งใหญ่ไม่แพ้ตัวเธอนั่นเองครับวันนี้เราจะไปดูกันว่าเธอเก่งขึ้นแค่ไหนแล้วและพลังของเธอนั้นใหญ่แค่ไหนครับผมประวัติโดยคือเป็นฮีโร่คลาส B อันดับที่ 1 เลยนะครับเป็นคนที่มีความสามารถมากที่สุดในระดับคลาส B อายุของเธอนั้นอายุเพียง 23 ปีเท่านั้นกำลังดีเลยครับกำลังน่ารักเลยหากย้อนไปในอนิเมะหรือมังงะซีซั่น1นั่นเองครับการต่อสู้ของไซตามะนั้นเป็นไปอย่างดุเดือดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจครับสามารถจัดการได้อย่างง่ายดายแต่ก็มีโบรอสที่สามารถต่อกรกับไซตามะได้นานมากๆเลยครับแต่ในซีซั่นหนึ่งนั้นมันเหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนั่นก็คือสาวๆที่น่ารักนั่นเองและเราก็ไม่ได้เห็นครับว่าในซีซั่นหนึ่งนั้นมีนางเอกหรือไม่หลายๆคนนั้นก็พยายามคิดต่างๆนานาว่าในเรื่องของวันพันแมนนี้จะมีผู้หญิงที่น่ารักจะเป็นคู่จิ้นกับไซตามะได้หรือไม่และแล้วในอนิเมะภาค2ผู้หญิงคนหนึ่งที่โคตรจะเซ็กซี่และโคตรเอ็กนั่นเองครับก็โผล่ขึ้นมาเขาชื่อว่าฟุบุกินั่นเองหลายๆคนเลยจินตนาการต่างๆนานาว่าฟุบุกินี่ละอาจจะเป็นนางเอกของเรื่องวันพันแมนก็ได้แต่ตรงนี้อาจารย์วันยังไม่ให้คำตอบที่ชัดเจนนะครับแต่ผมตอบได้อย่างชัดเจนเลยว่าฟุบุกินั้นคือที่รักของผมนั่นเองครับเราแอบ ชอบกันนั่นเอง เราไม่บอกใครครับโดยเฉพาะฟุบุกินั้นแอบชอบคุณต้า TAR Sport เป็นอย่างมาก ถ้าใครฟังตรงนี้ถ้าตัดไปได้ก็ตัดนะครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะเรานอกเรื่องไปนานแล้วนั่นก็คือประเด็นที่เราจะพูดในคลิปนี้คือพลังอันยิ่งใหญ่ของฟุบุกินั่นเองครับเรามาดูวิวัฒนาการของเธอว่าเธอนั้นเก่งขึ้นมากแค่ไหนจากช่วงอนิเมะซีซั่น2ไปจนถึงระดับมังงะครับตรงนี้อาจจะ spoil ไปถึงระดับของอาจารย์วันด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าช่วงหลังนั้นเธอมีพลังที่โคตรจะแข็งแกร่งผมเชื่อเหลือเกินครับว่าพลังของเธอนั้นสามารถล้มระดับมังกรได้เลยทีเดียวฟุบุกินั้นในตอนแรกนั้นโผล่มาเจอกับไซตามะครับเพราะว่าไซตามะนั้นมีผลงานในการจัดการมนุษย์ประหลาดต่างดาวที่มาบุกโลกนั่นเองมีส่วนร่วมเลยทำให้ไซตามะนั้นอันดับฮีโร่เลื่อนขึ้นมาเป็นคลาส B ลำดับที่ 7 นั่นเองครับและด้วยเหตุผลนี้ทำให้ฟุบุกินั้นสนใจในตัวของไซตามะและตั้งใจที่จะมาเชิญชวนไซตามะไปอยู่ร่วมกลุ่มกับตัวเองนั่นเองครับกลุ่มของฟุบุกินั้นจะรวบรวมเหล่าฮีโร่คลาส B เอาไว้อยู่ร่วมกันครับโดยที่มีหัวหน้าใหญ่นั่นก็คือฟุบุกิที่รักของผมนั่นเองแต่ดูเหมือนว่าการเชิญชวนไซตามะในครั้งนี้นั้นจะไม่เป็นผลครับและหลังจากนั้นเธอก็ใช้กำลังกับไซตามะใช้พลังในที่นี้นั่นก็คือใช้พลังจิตของเธอนั่นเองครับในการโจมตีเพื่อจะสั่งสอนไซตามะที่มาดูถูกเธอนั่นเองเธอนั้นกะจะเล่นงานไซตามะเอาให้บาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวครับซึ่งในฉากการต่อสู้นั้นเราเห็นแล้วครับว่ามันใหญ่จริงๆพลังของฟุบุกินั่นเองครับแต่เราก็วัดพลังของเธอไม่ได้มากครับเพราะเธอนั้นมาเล่นกับตัวบั๊กเลยทำให้เราไม่รู้ว่าเธอนั้นแข็งแกร่งขนาดไหนครับหลังจากนั้นเธอก็ยังมีบทบาทในการใช้พลังของเธอในการต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดด้วยเช่นเดียวกันครับถือว่าสุดยอดและอลังการถือว่าโหดมากๆเลยทีเดียวครับสมเป็นคลาส B ลำดับที่ 1 ผมว่าพลังของเธอนั้นสามารถขึ้นไปในคลาส A ได้อย่างสบายๆและอยู่ในคลาส A ลำดับต้นๆได้เลยทีเดียวและอีกหนึ่งที่บ่งบอกว่าฟุบุกินั้นเก่งเอามากๆเลยนั่นก็คือการต่อสู้กับมนุษย์ประหลาดภัยพิบัติระดับมังกรโพจิสัตว์เลี้ยงของไซตามะพลังจิตของเธอนั้นมีการป้องกันระดับสูงเลยทีเดียวป้องกันพลังแสงของโพจิได้และป้องกันคนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับณตอนนั้นเธอป้องกันแบงและบอมจากพลังของโพจินั่นเองเรียกได้เลยครับโพจินั้นพลังไม่ใช่เล่นๆแต่ฟุบุกิสามารถป้องกันได้และพลังของเธอนั้นยังแอบแฝงในการ support ด้วยเช่นเดียวกันครับทำให้แบงและบอมนั้นมีร่างกายที่กระฉับกระเฉงมากขึ้นครับจากคนแก่ๆนั้นเคลื่อนไหวอย่างกับคนหนุ่มเลยทีเดียวตรงนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับกับฮีโร่คนนี้ฮีโร่ที่เป็นที่รักของผมนั่นเองครับและหลังจากนั้นก็ขอข้ามไปที่ต้นฉบับอย่างฉบับวันนั่นเองครับการต่อสู้ของเธอกับไซโคสที่มีความยิ่งใหญ่อลังการยิ่งใหญ่ทั้งสองคนใหญ่จริงๆครับใหญ่ในเรื่องของพลังจิตนั่นเองและเราเห็นได้ชัดแล้วว่าพลังของฟุบุกินั้นเป็นพลังที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้นั่นเองครับการต่อสู้ของเธอกับไซคอสนั้นเป็นไปอย่างดุเดือดเผ็ดมันผมเชื่อเหลือเกินหากมีการวาดในฉบับภาพสวยนั้นมันคงจะยิ่งใหญ่มากๆเลยครับกับฉากการต่อสู้นี้พลังของฟุบุกินั้นเป็นพลังจิตรูปแบบใหม่นั่นเองครับเอาไว้ป้องกันตัวเองและสามารถโจมตีย้อนกลับไปได้ด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้ต้องรอดูในฉบับภาพสวยครับว่าจะโคตรใหญ่ขนาดไหน แต่ที่แน่ๆพลังของเธอนั้นสามารถต่อกรกับระดับมังกรได้อย่างไซคอสนั่นเองครับและผลการต่อสู้ในครั้งนี้เราก็แทบจะไม่เชื่อตาตัวเองเลยครับว่าฟุบุกินั้นสามารถล้มระดับมังกรได้และเรายังได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับฟุบุกิกับไซคอสด้วยเช่นเดียวกันครับความใหญ่ที่พวกเธอนั้นอยู่คู่กันมาตั้งแต่ในสมัยมัธยมเลยทีเดียว
ไซคอสนั้นพยายามไล่ตามความสามารถของฟุบุกิมาโดยตลอด
จนทำให้เธอนั้นฝึกพลังจิตอย่างจริงจังและทำให้เธอนั้นมีพลังจิตที่สามารถมองเห็นอนาคตได้แต่หลังจากที่เธอมองเห็นอนาคตหรือการเปิดตาที่3ของเธอนั้นทำให้เธอนั้นเลือกที่จะเปลี่ยนฝั่งจากมนุษย์เป็นมนุษย์ประหลาดมาอยู่ข้างมนุษย์ประหลาดนั่นเองครับตรงนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ครับว่าไซคอสนั้นเห็นอะไรในอนาคตส่วนฟุบุกินั้นการต่อสู้และการเพิ่มพลังของเธอนั้นยังมีต่อไปเรื่อยๆครับการต่อสู้ของเธอในครั้งล่าสุดนั้นเธอได้สู้กับพี่สาวของเธอทัตสึมากิแม่สาวพลังจิตที่โคตรจะขี้โกงที่สุดของเรื่องครับและยังเป็นหนึ่งในที่รักของผมสาวโลลิอันน่ารักของผมด้วยเช่นเดียวกันครับการต่อสู้ในครั้งนั้นดูเหมือนว่าฟุบุกิจะโจมตีอยู่เพียงฝ่ายเดียวครับส่วนทัตสึมากินั้นก็สามารถป้องกันได้อย่างง่ายดายและสามารถอ่านการโจมตีของฟุบุกิได้ออกด้วยเช่นเดียวกันครับถึงแม้ว่าฟุบุกินั้นจะใช้พลังจิตในรูปแบบใหม่ก็ตามแต่ทัตสึมากินั้นก็สามารถอ่านทางออกได้อย่างง่ายดายครับในระหว่างที่ต่อสู้กันนั้นไซตามะเห็นท่าไม่ดีไซตามะเลยมาห้ามไว้ได้ครับการต่อสู้ระหว่างฟุบุกิกับทัตสึมากิไม่ได้จบลงอย่างจริงจังแต่ก็พอเดาออกครับว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะและหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ฟุบุกิก็ตั้งใจครับให้ตัวเองนั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมใหญ่มากกว่านี้อาจจะใหญ่มากกว่าไซคอสอีกก็ได้นะครับอันนี้ใครจะไปรู้ล่ะผมหมายถึงพลังนั่นเองครับและเพื่อนๆที่ฟังถึงตอนนี้ก็อย่าลืมพูดคุยกันนะครับว่าพลังของเธอนั้นจะสามารถใหญ่ไปยิ่งกว่านี้หรือเปล่าในคลิปนี้นั้นผมขอจบเพียงเท่านี้เลยดีกว่าครับเพราะว่าผมนั้นแทบจะทนไม่ไหวแล้วผมขออนุญาตก่อนนะครับผมหมายถึงว่าผมนั้นอยากจะกลับไปอ่านเรื่องราวของเธอใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะชื่นชอบและชื่นชมเธอเป็นอันมากเลยไว้ <laughs> ไม่ไหวแล้วจริงๆครับเอาเป็นว่าวันนี้เราร่ำลากันณตอนนี้เลยดีกว่าวันนี้รักทุกคนรักมากๆแล้ววันนี้สวัสดีครับก่อนจะล่ำลากันจริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คืออยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันครับแล้วผมจะไปหาข้อมูลเหล่านั้นมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งไม่ไหวแล้วครับบอกแล้วว่าไม่ไหวแล้วครับเอาเป็นว่าจบเลยดีกว่าแล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport ครับผมรักทุกคนครับ